สวัสดีครับ วันนี้จะมาเปิดกล่อง Buddyfight OverDrive ชุด reprint กล่องที่ สอง ครับว่าข้างในกล่องจะมีอะไรบ้างครับ หน้ากล่องก็จะมีการ์ดเบลโซเลครับผม แล้วก็จะมีการ์ดมอนอาคาวินี่เลยดาบเลวทีนครับผมเป็นการ์ดฟอยล์ทั้ง สาม ใบ ภายในกล่องก็จะมีการ์ดมังกรสุริยัน deck พระเอกกาโอนะครับกับบัดดี้บัตดากอนนะครับที่เป็น deck ใช้งานการ์ด monster ไม้ตายเป็นหลักครับที่มีความสามารถทำลาย monster ช่องกลางฝ่ายตรงข้ามนะครับภายในกล่องก็ยังมีโจรมายาดาโกนครับที่เน้นขโมยการ์ดเวทมนต์และการ์ดบนกองของฝ่ายตรงข้ามมาเป็นการ์ดสมบัติเวทมนต์ครับและมีท่าไม้ตายอย่าง Lullaby of Steam Sky ที่จะทำลายสมบัติเวทมนต์แล้วยิงไล่ใส่ฝ่ายตรงข้ามตามที่ทำลายไปครับผม deck สุดท้ายของกล่องนี้ครับเป็น deck วีรบุรุษที่มีดาบราชันมารจุติเลวันทินเป็น buddy ทำให้ผู้เล่นสวมใส่ item กี่ใบก็ได้ทำให้เรานี่ถือดาบได้หลายเล่มเลย แล้วก็ดาบแต่ละเล่มก็มีความสามารถทั้งเน้นโจมตีและป้องกันและช่วยฟาร์มทรัพยากรก็ได้ครับผม ด้านหลังเขาจะมีการ์ดสุ่ม สาม ใบนะครับใครอยากเป็นเจ้าของทั้ง สาม deck นี้ก็หาได้ตามร้านการ์ดชั้นนำที่ร่วมรายการนะครับราคาเพียงกล่องละ สองร้อยห้าสิบ บาท